แด่ดวงใจแด่ดวงใจ
เชิญเลยครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นไงฮะออกรายการเราไป
ขายดีค่ะ
ขายดีใช่ไหมคนรู้จักเยอะไหม
คนรู้จักเยอะค่ะ
วันนี้เรามาดูอีกคนนึงครับเขาอยู่แถวองค์พระปฐมเจดีย์ครับคุณผู้ชมคนนี้ชื่อว่าลุงชัยถนนต้นสนนะครับ โอ้โห เชิญครับ ไอ้ดูดูท่าทางนี่ก็ไม่ถึงกับลุงนะฮะ
ฮะ
ก็ยังดูเป็นพี่ๆอยู่
หนุ่มใหญ่นี่
ยังเป็นหนุ่มใหญ่มากกว่า
แต่งตัวไม่น่าจะปอกมะม่วงน่าจะเป็นครูหรืออะไรแบบนั้น ใครอะใครใครมั้ง
เอานี่คุณเก๋า
เจ๊เก๋าครับ เก๋าไหนเก๋าเหรอ เอ้าเก๋าไม่เก๋านี่เทศกิจเรียกพี่พี่พี่ซื้อมะม่วงหน่อย
อ่าเก๋า เออ
พี่พี่ไปเสียค่าปรับหน่อย
คนละอันแล้วนะฮะมาที่คุณชัยว่าดีกว่าแพ้เรียกคุณชัยดีกว่าเรียกลุงมันจะแก่ไป
เออ
คุณชัยนี่ขายมากี่ปีแล้วครับ
แปดปีแล้วครับ
แปดปีที่ร้านนี้ขายมะม่วงอย่างเดียวหรือขายอื่นด้วย
มีผลไม้ประมาณยี่สิบอย่าง
โอ้ได้ข่าวว่าไม่ธรรมดาหลับตาปอกมะม่วงได้ด้วย
ได้ครับหลับตาหั่นก็ได้ครับ
หลับตาหั่นก็ได้อะ
เนี่ยพี่ตีอย่าราคาคุยดีกว่า
ฮะ
เดี๋ยวมาดูตอนแข่งดีกว่าผมไม่อยากจะพูดดีกว่านี่แชมป์อ่ะ
อ๋อนี่เคยชนะมาแล้วเอ้าแต่เขาชนะแต่กรุงเทพไงต่างจังหวัดอาจจะชนะเขาก็ได้
ไหนอยากจะลองเดี๋ยวนี้เลยใช่ไหมพี่เก๋า
อ่า
มั่นใจเปล่า
มั่นใจ
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าการแข่งขันของเราเนี่ยเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นจริงๆแล้วไม่ได้มาโอ้โหเอาจริงเอาจังกันขนาดนั้น
ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายกัน
ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายกันขนาดนั้นนะฮะ
แต่สนุกสนาน
มาร่วมสนุกกันอ้าวถ้างั้นวันนี้จับมือกันก่อนนะครับก่อนแข่งขันเชิญเลยครับ
จับมือครับ อ่า
มีเวลาหกสิบวินาทีนะครับในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเราจะปอกมะม่วงมันนะฮะมะม่วงในพันธุ์นี้คือพันธุ์อะไรฮะ
เขียวมรกตครับ
เขียวมรกตอร่อยไหม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะฮะใครเป็นผู้ชนะกติกาหกสิบวินาทีใครปอกมะม่วงได้จำนวนลูกมากกว่ากันนะครับรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วลุงชัยเตรียมตัวคุณเก๋าเตรียมตัวหนึ่งสองสามเริ่มครับ
ลุย
โอ้โหดู
เร็ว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 
โอ้โหนี่ ดูแต่ละคนโอ้โหลื่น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 มีลื่นหน่อย
ลื่นแล้วเขาสะดุดแล้วอ้าววาง
อ้าว โอ้โหนี่
ไอ้ของเขาไม่ร่วงเลย
ออกกันแบบไม่ยั้งครับไม่ยั้งมือเลย
โอเค
ยี่สิบวินาทีแล้วครับโอ้สูสีมากครับสูสีมาก
ดูสีแล้วเร็วเราเร็วกว่าเขาหน่อย
เอามีลื่นครับคุณชัยมีลื่นหลายครั้ง
มา
เอาละ เร็วครับ
เร็วเร็วหน่อยเร็วหน่อยตอนนี้พี่ตีเท่ากันแล้ว
เข้าสู่สี่สิบวินาทีแล้วครับ
เฮ้ยมองดูของเขาเร็วอ่ะ
เหลือสิบห้าวินาทีสุดท้ายครับ หนึ่ง
เร็ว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 
หมดเวลา
ลงไปลงไป
มาตรวจสอบกันดูก่อนทั้งลุงชัยนะโอ้โหนี่ก็กิ้งใหญ่เลยนะครับดูง่ายๆเลยสอง
ไม่ห่วง
สี่หกลูกครับ
หกลูกครับ
หกลูกนะฮะได้ไปหกลูกสวยงามลูกๆมาทางฝั่งนี้ลูกสุดท้ายไม่ต้องพยายามนะฮะอันนี้ไม่ทันผมเห็นอยู่
ก็รู้ว่าไม่ทันไงไม่เอาไงลูกนี้ไม่เอา
นะฮะอันนี้เห็นเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าลูกสุดท้ายไม่ทัน
ไม่ทัน
นะฮะไม่ทันคุณเก๋าปอกไม่ทันเชิญตรงนี้ครับเป็นนั้นว่าวันนี้นะคุณเก๋านะครับก็ทำไปได้เพียงห้าลูกส่วนคุณลุงชัยนะครับทำไปหกลูกนะครับเพราะฉะนั้นรับไปก่อนหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทนะฮะส่วนคุณเก๋านี่ก็พลาดไปเนาะลูกสุดท้ายมันลื่นพรึดลื่นแพรดนะก็เลยพ่ายแพ้ไปไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าอยากจะไปอุดหนุนหรือชิมอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
อยู่ที่เดิมค่ะอนุสาวรีย์
ที่เดิม อ่าวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่มาร่วมรายการอุตส่าห์เดินทางจากกรุงเทพมาร่วมสนุกที่นครปฐมอีกหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณเก๋าครับ
นะฮะส่วน คุณชัยอยู่กับเราก่อน
อยู่
เดี๋ยวจะมีดารามาปอกมะม่วงกับเรา
ครับ
อย่าชะล่าใจนะครับไม่แน่นะครับอาจจะโดนดาราตลกเอาเงินไปทำบุญก็ได้
เออ
หรือไม่แน่คุณชัยอาจจะสยบดาราได้ก็ได้
ไม่รู้ว่าว่าจะตลบหรือสยบกันละ
นะฮะพักกันครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตลบหลังตลาดครับ
พ่อค้าแม่ค้าขอร้องอย่าเพิ่งประมาทเพราะคุณอาจโดนดาราตลก